สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ได้ออกมานาพี่น้องมื้อนี้มาดำนาเนาะพี่น้องดำนาซอยบ่าวสุกซอยเอื้อยวันเนาะ ป้าดพี่น้องหากันดำเดิมดำมื้อวานนี้ได้ หลายไร่เลยพี่น้องถือว่าไวเติบเนาะน่าจะแล้วไวอยู่ดอกเนาะพี่น้องปีนี้ ดำนา มื้อนี้บ่ได้ออกมานาพี่น้อง ดำซอยบ่าวสุกก่อนเนาะ จักหน่อยสิจักหน่อยก็ไป ไทยเนาะพี่น้องอาทิตย์หน้า <laughs> ก็สิ บ่ได้ดำเนาะพี่น้องบรรยากาศ มื้อนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องฝนก็ตกครึ้มๆเนาะ ไปพี่น้องมายืนเปิดคลิปอยู่ ศาลาพักใจของน้องน้อยๆเนาะพี่น้องนี่ เปิดคลิปอยู่หม่องนี่เนาะพี่น้องศาลาน้องน้อยๆศาลาริมน้ำ บรรยากาศ ดำมือเดียวพี่น้องได้หนึ่งไร่สองไร่สามไร่ ไร่ที่สี่กับไร่ที่ห้าบ่ทันได้บ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง นามีเจ็ดไร่ ปะพี่น้องปลาสายสากไว้นี่ล่ะ เอาบักกล้วยถือกล้วยลงมากินเนาะ อันนี้ก็เป็น บ้านต้นไม้ของน้องน้อยๆเนาะพี่น้องขึ้นได้อยู่บ่เด้ โอ้ยย่านหักเด้พี่น้อง ย่านทั่วคันไดหักเลย มีคนอยู่เทิงอยู่อุ้ยคือเป็นตาหวาดเสียวแท้ มีต่อไฟขึ้นมาพัดลม เด้เป็นบ้านต้นไม้เนาะ ขึ้นมาเฮ็ดบ้านต้นไม้อยู่อันนี้พี่น้องกกสามสา เออขึ้นมาได้แต่ฮอดนี่แหล้วพี่น้อง ฝนตก ลิ่นลิ่นปล่อยๆมื้อนี้ โอ้ยมันยานี่ปีใหม่บอกว่าหน้าอันนี้เนาะพี่น้องหน้าเจ็ดไห้หน้าแปดไห้เด้อพี่น้อง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไห้เนาะแปดถึงไห้น้องพี่น้อง อันนี้บ่าวสุกเพิ่นจ้างคนดำเนาะพี่น้องดำนำจ้างดำมื้อละแสนห้า ประมาณสองร้อยปลายเนาะ ประมาณสองร้อยปลายบาท สองร้อยเท่าไรล่ะพี่น้อง สองร้อย สามสี่สิบบาทพูดละพี่น้องประมาณนี้ โอ้ยไปเอากะก็เหลือวันดีกว่า อีกน่าน่าจะอีกประมาณ สองสามมื้อกันแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าจ้างนำ มื้อนี้มีสี่คนเนาะพี่น้องคนที่มามามาดำรับจ้าง ว้ายน้ำมันนี่ก็ สวัสดี กินบ่ ละกะนะขอ เช็ดกล่องก่อนเด้อพี่น้องน้ำเช็ดกล่อง
บ่เราหน้าเรามัน
อืม
ใช่ออก
ไม่ได้แม่ กะงามไม่ได้พี่น้อง ดำหน้าบรรยากาศฝนตก บ่าวสุกยืนถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้องนั่ง แสนห้าแต่มันนอกเอือบันเนาะ วันหนึ่งแสนห้า
มาเชิญหาที่
เมื่อวานนี้มาจะคนกับบัน
ว่านี่สิ
มื้อนี้ก็สี่เนาะ
มีสาม
สามบ่
ทางมาเกิด
โอ้
เอาไปเจ้าข้าวเดียวเจ้าไปเจ้านี่อย่างนี้ใช่ไหม
มื้อนี้มาสามคนพี่น้อง เพราะว่าอีกคนหนึ่งเขาจะมาซอย ไปพี่น้องเดี๋ยว ลงดำหน้าก่อนเนาะ ลงดำหน้าอีกบ่เกินในแบบ อีกสองสามมื้อก็น่าจะแล้วล่ะพี่น้องสามสี่มื้อบ่เกินนี้ ลำลงมาไกลเติบแล้วพี่น้องอันนี้เป็นหนาหน้าคอยเนาะ ลงมาดำอันนี้หนาหน้าน้องเก สบายดี น้องเกสาวสาวบันตังหลังพี่น้อง ทางหน้ากันหนาหน้าน้องอันเดี๋ยวว่า ยังอยู่เทิงพวกพี่น้อง อันนั้นหนาหน้าบ่าวซุก อันนั้นน้องปลาเนาะแล้วก็น้องแป้งพี่น้อง
เป็นจังได๋จะสิรวย
เบื้องหน้าไอเดิน
คือมันนี่ก็รวย
ให้ได้ซุกเล็กหน่อยทีมงานโมแมนบ่ หรือว่าทีมงานมาดำนา น้องปลาพี่น้อง
ไม่ได้ปลาขอข้ามจะได้ปลา
ซื้อไปแล้วเนาะปลาหนาหนึ่ง มือนี่จักแม่นพายุจักแม่นอีหยังพี่น้องค่ะคึมเบิดทีบ
ก็เห็นของเขากินเหมือน ก็เล็บสวย
กะงามงาม กะงามกะอันนี้ลำม่วนได้พี่น้องขั้นกะงาม ไฮหน้ามีแต่ไฮใหญ่ๆ
หัวก็เอื้อ เอาไปเอามาบักอันจะจิ้มไม่ได้รับ
เอาเอาลัดให้มันสุด ให้เขาจะสุดทั้งขางเลยเก
จะได้รับแล้วหมดลูก
ตามโล ตามพื้นหันกัน
<laughs>
เสือกออกเสือกออก
ตามออกหน้าหน้ามันก็ว่าดีนะ
หันเกลามไปสุดอยู่หัน
แจมออกมาเด้เบื้องมันแย่
<laughs> ทางนั้นเขาจะแย่แย่มาเด้แย่มาทั้งขาง
เดี๋ยวป้า จะดำโอ้ยมามาได้นะป้าเด้อ
น้องปลาตาเคว่าน้องปลานี่ตาม
ดักอะไรเนาะ
ฮะ
ดักเอาคนเลยเนาะ
เออเอาเลยนะ แต่ว่าต้องเอากะโยนให้เขาได้ร้ายก่อนนะเจ จะนายลำตัดเขาเขาสิบ่มีกะดำ โยนกะไว้จักสามสี่ห้ามัด เออโยนไปเลย โยนแล้วก็ลัดเลยเลย คันสิลัดได้แหละคันบ่ลัดได้ก็ได้คันบ่ลัดก็ได้
ทุกคนดำหน้าไว้ไว้ผู้ชายแต่ผู้หญิงคืออีเติดนี่ดำหน้าแจ๊บแจ๊บ
สุดละพี่น้อง
แจ๊บแต่ผู้ชายทุกคนดำปุ๊บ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 
ไป
เปิดเพลงให้เขาแซงที่นี่ก็ดำปุ๊บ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 ไว้ไว้
คนตามมาสาวเก กะวันกับน้องอันกันยังแข่งกันอยู่เทิงผู้พี่น้อง
แต่ผู้หญิงแบบ
แล้วได้ลงมา
แปะ แปะ
ไปสุดแล้ว
แปะปั๊บหนาน้อยๆก็ดำหน้าไอ้ตอนนั้นนะ
ลำน้ำลังยังสุดก่อนสุกเลย
โอ้ยกูสองหน้าอีควายผู้ กูดำมากแต่ผู้อุ้ย
<laughs> สวัสด
ถ่ายคีลิปเหรอสบายดีเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวปีใหม่ถ่ายคลิปเหรอโอ้ยขอดำท้องหนาถ้าปีใหม่จะบ่เห็นเขาบ่โอ้
เสียงหัว โอ้
ไม่ใช่นะเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
อันนั้นมันตัวปลอมเนาะ
เออตัวปลอมนะตัวนะ ตัวจริงต้องว่ามันม่วนเด้อพี่น้องเด้อว่าตัวจริงเด้อ
<laughs> บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่แลดก็ไคแน่ ถ้าครึ้มจังซี่แล้วก็บ่ตกเนาะก็ค่อย
งามอยู่บ่ได้
ไอเดินแล้วลกคนเดียวแล้วพี่น้อง
งานเรื่องหลับแล้ว
เออกูเป็นนะ <laughs> มันหนักละ
งานมันหลายหลาย
เด็กก็สิว่า คนมาผี
ไปสู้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 
กูว่าบ่คนก็ได้กูว่าท่องสิพ่ออยู่
พ่อเยอะ
พ่อบอกบ่ส่งสิพ่อ
มีเออมีแต่ว่าให้เขาค้นไปบ่อนให้ค่ะ แล้วค้นขึ้นบ่อนให้ค่ะ
โอ้คันตาดิ ดำหน้าสุดหนาที่สองพี่น้อง สุดหนาที่สองแล้วเฮากะสิอันนี้กะมันยังเหลือบ่หลายปานใดพี่น้องเดี๋ยวสิลกซะ ลก ให้เขาเจ้าดำ คนดำมีสองสี่ หกสองหกคนเนาะพี่น้อง ตอนทำอิฐมักเสาร์นี้ดำแปดคนแต่ว่า แต่ว่าขึ้นมาดกก็เกิดบ้าน
หนักไล่ไล่
น้ำได้จะเปรี้ยงหรอบ่
เป็นรัก หนักไล่โคตร
เป็นลกเบื้องน้ำตื่นซะพี่น้อง กะหน้าตีนหวานโป้โหดงามพี่น้องสะออนกะความงาม กะงามแห้ง
จะได้ชอบได้บัดนี้ น้ำได้ปัน
ขอบใส่ซ้ำปงสนามบ่
เออถ้ามันพอมันก็จะมาเตอร์มาเตอร์
ผักบงก็งาม งามอีดีพี่น้องผักบง
เฮ็ดจะได้วะ อย่างโอ้เอา
ขวบขวบซ้ำได้บ่
ฮะ
บ่จมเลยเนาะ งมซ้ำก็บ่จมเนาะ
จม
จมบ่จมก็งมเดี๋ยวนั้น
มันหักไอ้ เอาลงลง
นี่ได้กระทอบใส่นี่
เอารูปออก รูปออกให้มันเบิด
เออ
แล้วเนาะ
สร้างมัน ลกสำบายอยู่อยู่เนาะ
อืม กะให้รถสบายอยู่
อิ่มเลยเนาะ <laughs> ให้นะบ่ได้เอากินวะสะ พุ่น โอ้
เอาไว้พี่
เอาไว้
ให้มันสอบ
บ่ได้ดำเด้อบ่เกิดบ้าน
อืม
โอ้
ตาลองเบิ่งปลาหน่อยหนึ่ง
โอ้
คันมันเป็นตา ปีหน้าจังสิปลามัน
อ๋อ
ผักบุ้งหลายหลายจังสด
คัน เขาอันนั้นแต่ว่าเกิดบ้านตอนนั้นมันเขาอันนั้นเนาะ
เขางั้น
เออ
เขาอันนั้นเลยเขา
คันเขาอันนั้นมันมักแตกก็แต่ว่า เขาอันนี้บ่บ่แน่ว่ามันสิแตกหรือบ่
เขาศรีสะเกษตัวนั้น เอาปลาไหล
อืมแสดงว่ายังหนึ่งไห้สองไห้สามไห้สี่ไห้ไห้ที่ห้า ทั้งตะกะ
อย่างหนึ่งสอง สาม ซึ่งตะกะไอ้ที่ห้า
เออหันเด้ไห้นี่ไห้นั่น
โอ้ย
ไห้กกถม <laughs>
ให้กกถม <laughs> ลืมมาให้กกถม
มืออื่นก็ใกล้ได้เนาะ
อืม
มืออื่นนี่หมอมืออื่น ตอนนี้เฮาก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ลงไปลกก็เหลือบ้านสองคนได้ประมาณสาวปลายหมัดเนาะน้ำมันหลายพี่น้องมันก็เลยสิลกยากแน่ บางเทื่อมื้อแลงอาจสิได้ลกอีกเนาะ ไปพี่น้องขึ้นละพักเที่ยง
ขาดยังกินที่เขาขาดยังหนึ่งขาดยังหนึ่ง ตรงใหญ่ใช้ เอาหนึ่งแทงบอก อ่าขาดยัง
ทีมงานวัยรุ่นต่างหลัง
ได้บ่
มี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าให้รีวิวม้าเนี่ยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวคลิปนี้เลยซะพี่น้อง
อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นม้า ลักกี้เนาะม้าบาวซุกนิสัยของม้าตัวนี้ก็คือขี้เล่นเนาะพี่น้องขี้ดื้อขี้เด่น
ซับอ่ะ
เป็นตาหัก
มันดิ่งซับเฮ้ย
ลักกี้ลักกี้ ม้าตัวนี้ก็คือม้าบาวซุกอีกเนาะพี่น้องชื่ออินดี้
กูสิ
อินดี้ ขี้เล่นขี้ดื้อแต่ก็มีความหูอยู่เนาะตัวนี้พี่น้อง
คนนี้กี่เอ้ยคนคนเก่ง
อันนี้กับม้าบาวซุกเนาะพี่น้องสกูปปี้ สกูปแต่ว่าอัน
ลูฟี่
ลูฟี่
ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่
ลูลูฟี่กับม้าขี้ดื้อพี่น้องขี้ดื้อคือเจ้าของพี่น้องบาวซุกขี้ดื้อกับม้าขี้ดื้อนำ
ลูฟี่ ปกติเพื่อน
แต่ว่าเป็นตาหักได้พี่น้อง
อันปกติ
ลูฟี่ลูฟี่ ม้าพันธุ์ อันนี้ม้าน้องเปาะเนาะพี่น้องซื้อจากได้เปาะ
จะกลัว
จากกัว
อันนั้นไปเล่นออฟเออปอไปเล่นออฟเล่นเดบดีมันหันเล่นเต้ๆ
ม้าโหดพี่น้องม้าแบบว่าเป็นหัวหน้าม้าในบาทต่างหลังเก่งกว่าหมู่
เล่นกลางอี
อัน อันไหนมะ
เป๊ะปะ
ซ้าย
หัวบ่
เออหัว แบดเบิร์ดแลนด์
เออ เนี่ยครับเล่นตัวเต็ม ตัวอะไร ออฟ อันนี้แต่ว่า ไปออฟไปออฟเออบ่
ยังมาปีใหม่เนาะพี่น้องตัวหนึ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง ตัวสุดท้ายเนาะพี่น้องชื่อว่าสมศักดิ์มาปีใหม่เนาะม้าตัวนี้เป็นม้าที่ บ่ขี้ดื้อเนาะพี่น้องมันสิเป็นแบบม้าซึมเศร้าหั่นนะ ถ้านานๆเทื่อมันสิเห็นเจ้าของนะมันสิตื่นเต้น เอาไปละ โอเคพี่น้องสิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย